สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาเรียนวิชาภาษาจีนกับ老师วิวีนะคะ โอเคนะคะ เวลาเรียนก่อนนะ เราต้องไหว้การไหว้ของวิชาภาษาจีนก่อน การไหว้ของภาษาจีนคือเป็นยังไงบ้างอ่ะเราจำได้ไหมทบทวนด้วยเนาะ โอเคนะ ตรงก่อน อืม ตรงด้วย แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก็บนิ้ว บ้งลงไป เจ็ด แปด เก้า สิบ เนาะแล้วพูด你好老师ด้วยเอาใหม่เนาะ你好老师ได้ไหมจำได้ไหมจำได้ใช่ไหมคะโอเคนะอ่าเพราะว่าเด็กๆเรียนภาษาจีนหนึ่งเดือนแล้วนะคะเรียนสาระเยอะแล้วก็เรียนคำศัพท์ก็เยอะไปแล้วตอนนี้นะคะเราก็จะทบทวนหมวดก่อนแล้วค่อยสอนสี่คำให้เด็กๆเนาะโอเคนะคะสักครู่เนาะอืมตรงไหนคะนี่ไหมเห็นแล้วยังคะอ่าเห็นแล้วใช่ไหมอืมเห็นแล้วโอเคปอปอก็อยู่นี่นะคะปอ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 กลับมาแล้วปอปอไปเที่ยวกลับมาแล้วอือหือมาเรียนกับเตเต้เนาะโอเคเอาตัวก่อนนะคะอ่ะเอ่อเรียนสระหกตัวแล้วค่ะสระหนึ่งตัวสระตัวที่หนึ่งคือสระอะไรคะสระอาอาอาจำได้เนาะสระอาต่อไปตัวที่สองคือสระวัววัววัวอ่ะปากเล็กก่อนวัวอ่ะวัวอ่ะวัวอ่ะอาตัวที่หนึ่งคือสระตัวนี้ตัวนี้คือสระอาตัวที่สองคือสระวัวตัวที่สามคือสระเออเออเออโอเคนะต่อไปตัวนี้คือสระเอ๊ะเห็นนิ้วเหรอใช่ไหมสระอีสระอีสระอีต่อไปถึงอ่าตัวนี้มีขับน้องอูอ่ะน้องอูชอบขับรถไฟอ่ะอ่ะตัวนี้ก็ออกเสียงเป็นอูอูอูโอเคยากที่สุดมาแล้วค่ะพี่ยูตัวนี้ค่ะเห็นเห็นตาไหมตาของเขาอ่ะตัวนี้ก็พูดว่ายูยูยูจุกก็จุด้วยยูยูยูจำได้เนาะพูดได้เนาะโอเคนะอ่ะเราก็สอนเพลงไปแล้วใช่ไหมเพลงนี้ก็คือสระอาวัวเอออีอูอ่ะยูอ่ะโอเคนะเอาใหม่ค่ะอาวัวเออ อี อู ยู โอเคนะอ่ะทบทวนนะคะอ่านี่หอตัวจำได้แล้วต่อไปก็จะถึงว่าสวัสดีภาษาจีนพูดว่า你好อ่ะแบบนี้ก็ได้你好ใช่ไหมแล้วคุณครูภาษาจีนพูดว่า老师老师ต่อไปก็คือแบบขอบคุณภาษาจีนว่า谢谢谢อ่ะเก่งมากค่ะ谢谢谢谢อ่ะเวลาพูด谢谢กับ老师ก็พูดว่า谢谢老师ใช่ไหมโอเค谢谢老师จำได้เนาะโอเคนะอ่าตอนถึงตอนนี้ก็ทบทวนว่าคำว่าคุณพ่อภาษาจีนพูดว่าป้าใช่ค่ะป้าปะป้าปะถ้าพูดขอบคุณกับป้าปะนะเพราะพูดว่า谢谢爸爸谢谢爸爸เนาะ谢谢爸爸จำได้ต่อไปอ่ะคำต่อไปคือคุณแม่คุณแม่พูดว่ามามาม่าอืมเอาขอผู้ขอบคุณกับมาม่าพูดว่า谢谢妈妈谢谢妈妈ขอบคุณเนาะ谢谢เนาะ谢谢妈妈ต่อไปคุณปู่พูดว่าเย่เย่ก่อนเย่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 谢谢爷爷谢谢爷爷ขอบคุณคุณปู่เนาะต่อไปคือคุณย่าภาษาจีนว่าไหนไหนอะไรไหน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 จำได้เนาะไหนไหนอ่าต่อไปถึงคุณยายคุณยายคุณยายภาษาจีนพูดว่าไหว้ผัวไหว้ก่อนอ่ะไหว้ก่อนแล้วค่อยผัวไหว้ผัวไหว้ผัวไหว้ผัวต่อไปถึงคุณตาคุณตาภาษาจีนว่าไหว้กงเอาใหม่ค่ะไหว้กงไหว้กงไหว้กงจำได้เนาะโอเคนะทบทวนหมดแล้วค่ะตอนนี้เราก็จะมาเรียนคำใหม่แล้วนะคำว่าพี่ชายก่อนอ่ะคำพี่ชายคำนี้ว่าอะไรพูดยังไงคะพูดว่าเ哥哥哥哥โอเคอ่ะเอามือเอามือยกมือยกมือนะคะ哥哥เอาใหม่ค่ะ哥哥哥哥อ่ะปอปอก็พูดว่า哥哥哥哥อ่ะ哥哥เนาะ哥哥จำได้เนาะ哥哥哥哥เอาวงกลมด้วย哥哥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 อันนี้เนาะ哥哥จำได้เนาะอ่าพี่ชายพูดว่า哥哥ต่อไปคือน้องชายน้องชายภาษาจีนว่า弟弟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 อ่ะน้องชาย弟弟อ่ะมือเอามือค่ะ弟弟弟弟สั้นๆด้วย弟弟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 อ่ะ弟弟弟弟อืม弟弟เนาะ弟弟แล้ววงกลมด้วย弟弟弟弟弟弟อ่ะ弟弟弟弟อืม弟弟อ่ะ ต่อไปคำต่อไปคือพี่สาวพี่สาวภาษาจีนพูดว่า 姐姐เอาใหม่เนาะ姐姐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 อ่ะว่าสามเหลี่ยมเนาะ姐姐姐姐อืมโอเคนะขอมือด้วยนะมือเนาะ姐姐姐姐อ่า姐姐姐姐อ่ะ姐姐姐姐อืม姐姐姐姐จำได้เนาะวงกลมด้วย姐姐姐姐อืม姐姐แปลว่าพี่สาว姐姐อ่ะ姐姐ต่อไปคำสุดท้ายคือน้องสาวน้องสาวภาษาจีนพูดว่า妹妹妹妹妹妹ก็ไม่เอาไงไม่ชอบไม่ทำอะไรอ่ะ妹妹妹妹妹妹อ่ะ妹妹妹妹น้องสาวจำได้เนาะ妹妹เนาะโอเคนะตอนนี้ก็ขอมือก่อนเอาใหม่อีกรอบนึงไม่ใหม่เอาใหม่ไม่ใหม่ พูดสั้นๆด้วยไม่ใหม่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 อ่ะไม่ใหม่ไม่ใหม่ไม่ใหม่อ่ะไม่ใหม่น้องสาวแปลว่าไม่ใหม่เนาะโอเคนะตอนนี้สี่คำเรียนไปแล้วอ่ะเราทบทวนก่อนเมื่อกี้บอกว่าพี่ชายภาษาจีนพูดว่า哥ใช่ค่ะ哥哥哥哥น้องชายพูดว่า弟弟弟อ่ะ弟弟弟弟พี่สาวพูดว่า姐姐姐姐姐姐姐น้องสาวพูดว่า妹妹妹妹妹妹จำได้เนาะโอเคนะตอนนี้เรามาร้องเพลงก่อนนะเราจะสอนเพลงไปแล้วอ่ะเพลงนี้ว่าอ่า我เอออ่า我เอออีอูอืโอเคตอนนี้เราจะปิดก่อน ปิดก่อนอ่ะมามาทบทวนกับ老师เนาะเรียนอะไรไปเรียนอะไรบ้างไปแล้วแล้วก็ร้องเพลงกับ老师ด้วยเนาะโอเคอ่ะ我เอออีอูยูก่อนนะสระอ่า我เอออีอูขับรถไฟเสียงเสียงรถไฟอูอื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 อ่ะอ่า我เอออีอูอืจำได้นะโอเคเรียนว่าคุณพ่อว่าป้าปะ ต่อไปคือแม่คุณแม่妈妈คุณปู่คุณปู่爷爷คุณย่า奶奶อ๋อแล้วก็คุณตาไหว้กงคุณยายไหว้หัวโอเคนะวันนี้เรียนสี่คำนะถึงสี่คำแล้วนะพี่ชายพูดว่า哥เออใช่ถูกแล้ว哥哥哥哥哥哥โอเคน้องชายพูดว่า弟弟弟弟弟弟โอเคทางพี่สาวพูดว่า姐姐姐姐姐姐น้องสาวพูดว่าไม่ใหม่ไม่ใหม่ไม่ใหม่อ่ะไม่ใหม่แบบนี้เนาะวันนี้เรียนกี่กี่คู่นะคะคู่ที่หนึ่งคือป้าปะมาม่าใช่ไหมเป็นหนึ่งคู่เนาะป้าป่ามาม่าคุณพ่อคุณแม่อ่ะต่อไปคือเย่เย่ไหนไหนคุณปู่คุณย่าเย่เย่ไหนไหนคู่ที่สามคือไหว้กงไหว้ผัวอ่ะคุณตาคุณยายอ่ะคุณตาคุณยายไหว้กงไหว้ผัวต่อไปคือคู่ที่สี่คือ哥哥弟弟哥哥弟弟โอเคคู่สุดท้ายคือ姐姐妹妹อ่ะพี่สาวน้องสาว姐姐妹妹อ๋อตอนนี้นะคะเราทบทวนก่อนนะคะอ่าทบทวนนะคะอ่าสวัสดีภาษาจีนว่า你好ใช่ไหมโอเคนะต่อไปคือขอบคุณขอบคุณผู้ว่า谢เอ๊ะจำได้ไหม谢อะไร谢谢อืม谢谢谢谢爸爸谢谢妈妈谢谢老师แบบนี้นะคะโอเคนะ谢谢อ่ะต่อไปคือสุดท้ายว่าบ๊ายบายภาษาจีนพูดว่า再见再见เนาะ宝宝อยู่นี่ค่ะพูด宝宝พูดกับ宝宝ว่า再见宝宝อ่ะพูดกับ老师ก็พูดว่า再见老师อ่ะ再见老师再见老师อ่ะตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะหมดเวลาแล้วขอไหว้ก่อนเนาะการไหว้เหมือนจริงนะแต่ตอนนี้老师เปลี่ยนไปแล้วขอพูดว่า谢谢老师老师再见谢谢老师ก็แปลว่าขอบคุณขอบคุณ老师แล้วก็老师再见แปลว่า老师บ๊ายบายเข้าใจเนาะพูดขอบคุณก่อนแล้วค่อยพูดบ๊ายบายเข้าใจนะโอเคนะตอนนี้ลองทำก่อนอ่ะลองทำด้วยลองพูดด้วยอ่ะ谢谢老师老师再见โอเคนะลองทำด้วยนะคะโอเคตรงก่อนอืม谢谢老师老师再见โอเคนะ再见ค่ะ。